คลิปนี้ก็จะเป็นการซ่อมจักรยานเสือภูเขานะครับผม คลิปนี้ผมจะมีเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ 3 ชิ้นนะครับ จะเป็นพวก กระโหลกกลางนะครับผมกระโหลกขาจาน แล้วก็มีเปลี่ยนสายเกียร์หน้าหลังนะครับกระโหลกตัวนี้ก็จะเป็นกระโหลกเหลี่ยม หรือว่ากระโหลกจีบนะครับ มีอาการคือให้ตัวได้มีเสียงคืดๆเวลาเราปั่นนะครับ นี่นะ มีเสียงคืดๆแบบนี้ครับ อันนี้ก็แสดงว่าลูกปืนด้านในเนี่ยมันเริ่มสึกหรอมากแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าขาดจระบีไม่ได้จระบีหรือว่าน้ำเข้าในช่วงหน้าฝนนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนกันนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของกระโหลกนะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นลักษณะทรงกระบอกนะครับ จะมีฝั่งด้านหนึ่งที่สามารถถอดออกได้นะครับ อีกด้านหนึ่งนี้ก็จะเป็นเกลียวแน่นติดเลยนะครับผม อันนี้ลูกค้าซื้อมาเองนะครับ ขนาดของกระโหลกก็จะเป็น แกน 24 นะครับ แกน 24 ความกว้างซ้ายขวานี่ก็ 126 มิลลิเมตรนะครับ เป็นแบบ BC 68 หรือว่า 73 นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะ เป็นเกลียวหมุนเข้า ซึ่งจะใช้เครื่องมือพิเศษในการขันนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้นะครับ มือใหม่ก็สามารถทำตามได้นะ เราจะลุยไปพร้อมกันแบบจับมือทำครับทุกคน มาดูที่ส่วนของจานจักรยานนะใบขาจานปั่นหน้านะครับ ก็จะมีน็อตตรงนี้ เราจะถอดออก จะมีทั้งสองด้านนะ ผมจะใช้ประแจที่เป็นขนาด 15 มิลลิเมตรนะครับ เป็นประแจลูกบล็อกอยู่แล้ว นะครับ จะเอาขันออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ สวมเข้าไปแล้วก็ขันในทิศทางของตำแหน่งทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อคลายน็อตออกก่อนนะครับ ขันให้เกลียวมันหลวมก่อนหรือเปล่าเนี่ย ปกติคือมันต้องหลุดออกมาแบบเนี้ย เราขันออกมาก็ต้องหลุดออกมาได้นะครับ เสร็จแล้วจะใช้ตัวดูดขาจานนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยเราต้องดึง taper ตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่า taper มันไปงัดเข้ากับช่องสี่เหลี่ยมเห็นไหม ด้านในนะครับ นี่ มันจะมางัดกับตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาออกยากนะครับ มันจะไม่ยันถึงแกนนะครับ เราก็ต้องเอา taper ออก ดึงออกนะ เนี่ยดึงออกเฉยๆมันก็จะเป็นหัวเหลี่ยมแบบนี้ หัวกลมแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็หมุนมาให้เสมอกับ เกลียวตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการขันเข้าไป ขันเข้าก็คือตามเข็มนาฬิกานะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ประแจตัวนี้ ช่วยขันเข้าไปให้ตึงๆอีกนะครับ รู้สึกแน่นตึงมือนะครับ ก็ถือว่าโอเค จากนั้นเราก็เริ่ม หมุนฝั่งนี้เอาตัวนี้เข้าไป ครับ ให้ชน พอชนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใช้ บล็อกตัวนี้ค่อยๆขันนะครับ อันนี้ก็ต้อง ค่อยๆทำนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เครื่องมือไม่ค่อยดีเนี่ย อันนี้ขาดนะน็อตตัวนี้หมุนขาดเลยนะครับ ก็ต้องค่อยๆหมุนเข้าไป นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมหลุดแล้วนะครับ โอ้สนิม เดี๋ยวเอาสเปรย์มาสลายคราบสนิมก่อน เนี่ยสตาร์วัน อันนี้เหลืออยู่ติดกระป๋องนิดนึง เวลาที่เจองานสนิมนะครับ อย่างหนึ่งก็คือ เราต้องใช้ค้อนนะช่วยเคาะนะ เนี่ยเคาะเพื่อที่ให้ ตัวเหล็กเนี่ยมันเกิด คลายนะ แล้วก็ลองใหม่ตัวนี้จริงๆมันต้องขันเข้าได้เยอะนะครับ เกลียวตรงเนี้ยมันต้องขันเข้าได้เยอะเยอะพอสมควร นะแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย โอเคครับหมุนนี้ตาม ทีนี้ก็มันจะเริ่มตึงมากครับ ต้องจับดีๆ บางทีขันไปแล้วก็ต้องคลายนะครับคลายนะครับ คลายเสร็จแล้วก็ต้องย้ำไปใหม่ อย่าขันครั้งเดียวนะเพราะว่า เกลียวเนี่ยอาจจะขาดได้ เพราะว่าเราออกแรงแต่ละครั้งเนี่ย ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่ถ้ามันเริ่มลื่นแล้วก็น่าจะโอเคอันนี้เริ่มลื่นแล้ว เริ่มลื่นแล้วครับทุกคนเนี่ยออกได้ครับนี่เห็นไหมสนิม ดู เราจะใช้เครื่องมือพิเศษนะครับก็เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ถอดตัวกะโหลกโดยตรงนะครับมันจะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้หยักๆนะ หยักๆแบบนี้ ก็จะมาสวมเข้าตรงนี้นะครับสวมตรงนี้พอดีนะครับใช้ หกเหลี่ยมกับอะแดปเตอร์นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้ เราก็ลองออกแรงนะครับ โห สุดยอด ไม่ขยับเลยครับทุกคน โอ้โหมันขยับนะ <laughs> ไม่ขยับเลย ทำไงดี ไม่ขยับ ไม่ขยับทั้งสองด้านเลย เนี่ยนะครับทุกคนก็ ต้องเอาจักรยานอะนอนลงกับพื้นนะครับ พอนอนลงกับพื้นเสร็จแล้วก็เอา พวกน้ำมันหรือว่าน้ำยาสลายคราบสนิมเนี่ย ค่อยๆหยอดลงไปนะเนี่ยครับ ค่อยๆหยอดให้มันแบบไหลลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ให้แบบซึมลงไปเรื่อยๆนะ ต้องใช้เวลานะอย่างน้อยก็ประมาณต้อง2 ชั่วโมงครับก็สรุปคือต้องใช้ค้อนทอสายฟ้านะครับอันนี้ก็หาเหล็กแป๊บอะไรยาวๆก็ได้นะ ให้เราจับถนัดยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ คือสนิมเนี่ยมันโคตรสนิมอภิมหาสนิมนะครับมันกินมันกัดมันแน่นหนึบอยู่ในนั้นเหมือนกับ ซูเปอร์กาวตาช้างอ่ะ เราก็เอาหกเหลี่ยมนี่แหละนะครับแล้วก็เอาเนี่ยสอดเข้าไป นะครับ แล้วก็ออกแรงแรงครับ โอ้โหจับไว้เจ๊อ้อม นี่แรงๆครับผม แต่ที่จริงมันออกแล้วแหละแต่ผมสาธิตให้ดู ที่จริงมันออกแล้ว แต่ตอนที่จะออกเนี่ยเหล็กตัวนี้มันแทบจะงอเป็นตัว S เลยทุกคน โอ้โห ก็จะหมุนออกประมาณนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าสนิมมันกินมานาน มันก็เลยจะหมุนแบบออกยากมาก มาดูกันว่าสนิมมันจะขนาดไหน เจ๊ สุดยอด นะครับเสียบยาวๆอย่างนี้เลยเอาเจ๊อ้อมช่วยจับหน่อย เสียบเลย โอ้โหสุดยอด
สรุปว่าออกหรือยัง ออกแล้วใช่ไหม
ออกแล้ว โอเคครับทุกคนก็คือทำแบบนี้นะครับ อันดับแรกนี่ที่มันดังปึ๊กก็คือมันแน่นมากนะให้เราโยกมา ให้เราหมุนมาด้านหน้าก่อนสักนิดนึงนะครับเพื่อให้มันคลายตัวนะครับจากนั้นเราก็กดสุดแรงนะครับหมุนลงอย่างนี้นะครับ นี่มันก็จะออกมาได้นะครับ สายโหดเลย <laughs> สายลั่นครับ
สายลั่น
ลั่นลั่น เราจะคิดเท่าไหร่ดีแล้วอ้อมเนี่ย
เขี้ยวมันยาว
โอ้โห
อุ้ยสภาพ
สาเหตุที่มันไม่หลุดออกสักทีครับนี่เต็มเนี่ยครับสาเหตุที่มันเอาออกยากๆทุกคนดู มันจะออกมาได้ยังไง สนิมซะขนาดเนี้ย โอ้โห สุดๆแล้วผมว่าตั้งแต่ซ่อมจักรยานมาดูข้างในนี่ โอ้ตั้งแต่ซ่อมมานี่ผมว่ามันสุดๆแล้วนะ โอ้โหสนิมสุดยอดโอเคเดี๋ยวจะทำความสะอาดตรงนี้แล้วก็ มาใส่กระโหลกใหม่เข้าไปครับ แล้วก็จะหาอะไรมาขูดพวกสนิมออกนะครับ ต้องขูดออก หาอะไรคมๆนิดนึงขูด
มีทั้งขี้ดิน
ส่วนมากก็จะเป็นพวกดินนะ พวกเศษดินมันเข้ามาได้นะครับ
กับสนิม
แล้วก็น้ำน่ะมันลงไปจากหลักอานแล้วก็เข้าไปขังในนี้ สงสัยว่าน้ำมันเข้าไปได้ยังไงนะครับ ตรงเนี้ยเข้าไปน้อยมากแต่เข้าไปเยอะที่สุดก็คือนี่เห็นไหม เนี่ยหลักอาน
อ๋อหลังอาน
ใช่ จากหลักอานเลยลงมา โอเคครับก่อนที่เราจะติดตั้ง กระโหลกตัวใหม่ลงไปเราก็จะใช้จระบีนะนี่ของผมเป็นจระบี ตรงนี้จะใช้จระบีเทนนะครับจระบีเทนเนี่ยมันถือว่ากันน้ำยอดเยี่ยมนะครับ กันน้ำยอดเยี่ยมเลยนะอีกก็ใส่เข้าไปเยอะๆก็ได้ ตรง ตรงกลางนี่เรา ใส่เข้าไปเลย เผื่อมีคำถามนะครับ ลูกปืนกระโหลกเบอร์อะไรนะครับ ลูกปืนจะเป็นเบอร์ 163110 RS ครับ 163110 RS นะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ นี่นะ เราก็สวมเข้าไปครับ หมุนมาข้างหน้าจักรยานนะครับ ถ้าเราเอาจักรยานหงายท้องนะ ต้องหมุนมาข้างหน้านะครับ เห็นไหม ใช้เครื่องมือหมุนช่วยหมุน หมุนขนาดไหนครับ หมุนให้สุดครับ หมุนให้ตึงให้แน่น นะครับ แล้วก็เอาแบบตึงๆมือก็พอนะครับ เดี๋ยวเพราะว่า เวลาจะถอด service เดี๋ยวจะ ลำบากอีกนะครับ เนี่ย แก๊กแก๊ก 4-5 แก๊กก็โอเคแล้ว งานซ่อมจักรยานก็มันเป็นงานที่เลอะทุกคนนะดูมือผม มันจะหล่อจะสวยไม่ได้นะครับ ถ้าใครลุย ทำงานแบบลุยจริงๆอ่ะจะรู้เลยว่า มันไม่ใช่งานหล่องานสวยนะ มันเป็นงานเลอะเปื้อน มันต้องเริ่มเกลียวแบบเนียนๆหน่อย ถ้าเริ่มเกลียวเนียนๆมันจะเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ อยู่ที่เราเริ่มเกลียวด้วยนะเกลียวแรกเกลียว2เกลียว3ต้องไม่ฝืดไม่หนืดมือนะมันต้องลื่นเข้าไปเลย ถ้ามันฝืดมันหนืดมือแสดงว่ามันปีนเกลียวอยู่นะครับไม่ควรที่จะไปหมุนต่อเพราะว่ามันจะทำให้กะโหลกอ่ะมันได้รับความเสียหาย อันนี้ก็หมุนตึงมือนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็หมุนเห็นไหมกะโหลกใหม่แน่นเลย นี่แน่นลื่นนะครับไม่มีคอแขกซ้ายขวานี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ ใส่ให้ครบ ใส่ไว้ ใส่ดีกว่าไม่ใส่แน่นอน ทั้งสองด้าน โอเค ตรงนี้ขันเข้าไปให้แน่นที่สุดนะครับ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นน่ะมันจะ มีโอกาสหลุดนะครับถ้าเราออกแรงเยอะๆนะ ขันเข้าไปเรื่อยนะครับ กด หกเหลี่ยมเข้าไปสุดๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย มันจะทำให้หัวหกเหลี่ยมมันเสียหายครับ โอเคครับผมแน่นประมาณนี้ครับ อยู่ตรงกันข้ามกัน นี่
อ๋อเวลาใส่ก็คือตรงกันข้าม
มันอยู่ตรง มันจะอยู่ตรงกันข้ามกัน โอ้ ยอดโอเค แน่นตึงตังเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองเทสดู สับจานอะไรขึ้นได้ปกติหรือเปล่านี่อาจจะต้องเซตเกียร์ใหม่นะครับเพราะว่าเขาให้สายมาด้วยนะครับ ต้องเซตเกียร์ใหม่ สับจานหน้าลองดูสับจานหน้า อันนี้อาจจะต้องเซตใหม่นะครับ
เสียงเฟืองหรือเสียงอะไรโอ้โห
ลูกปืน
อ๋อลูกปืน
ล้อก็ ลูกปืนโม่ก็แตกมีปัญหา นะ โอเคก็ประมาณนี้ก็ต้องซ่อมกันต่อไป ส่วนเรื่องของกะโหลกก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเป็นงานหินงานยาก ต้องใจเย็นโอเคครับถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้ เพื่อนๆก็ลอง คอมเมนต์มา พูดคุยปรึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ ลื่นเลย แต่ว่ามีปัญหาโซ่กับอันนี้โอเค